ตั้งแต่เพาะเลยเนี่ยต้นมันจะเหี่ยวเลย แล้วยิ่งโดนฝนด้วยเนี่ยอันตรายมาก อันนี้ก็คือใช้เพียวผงเช้ามาเนี่ย ต้นจากนอนอย่างเงี้ยงอขึ้นมาเลย
เหรอ
อันนี้คือ
ข้ามคืนเองนะ
แค่ข้ามคืนนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันฟื้นแล้วทีนี้พอต้นแข็งปุ๊บเราก็ปล่อยเลยทีนี้รดน้ำอย่างเดียวแต่ช่วงเนี้ยที่ปลูกพร้อมกันเนี่ยของเขาไปหมดแล้วเพียวผงเนี่ยจะฉีดในอาทิตย์หนึ่งครั้ง
โอ้จะทีหน่อย แล้วมันฟื้น เหรอ เนี่ยช่วงนี้ ก็ใช้เพียวผงคู่ด้วย
อ่าเพียวผงเพียวเอ็กคู่กัน
เพียวเพียวเอ็กซ์ด้วยฮะแต่ลูกมันดกมาก
ครับ
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์เต็มที่ไหม
อันนี้ก็เต็มที่ครับมันมันจะได้เยอะกว่า
ครับ
อย่างของเขาหนึ่งไร่เนี่ยเขาได้สิบแถว แต่เราได้ประมาณสิบห้าแถวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือมันจะไม่ได้อยู่แค่ห้าสิบโล
อืม มันต้องเกินไปกว่านี้
มันมันอาจจะเป็นร้อยสองร้อยหรือสามสี่ร้อยมันจะขึ้นไปขนาดนั้นเลย ได้แบบรูปทรงที่ต้องการเลย
อืม
คือเพียวอ่ะมันเป็นสารอินทรีย์ครับ อยากให้ใช้ เพราะว่าสารอินทรีย์เนี่ยมันไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายครับ ผลผลิตเราได้ดีครับ อย่างนี้ต้องเพียว